ไม,ไมาโครนีเซคลิปส์ะสกิปสกิปลัวจะรอให้ครบร้อยยี่สิบปีก่อนเปล่าจะได้อันติเลยเข้าไปอันติเลย

มันเป็นโอกาสมันไม่ได้ป้องกัน,นอัตโนมัตินดนะนอ๋อเหรอโอกาสาถ้าังเก่งดีๆมันจะมีจังหวะที่แบบขึ้นตัวแดงแต่ไม่ทั้งหมดนะก็อย่างที่เฟิร์สเห็นเขาในนั้น,นเบรกแล้วเบรกแล้วมันกันไอ้ที่เลือด หันตีเลยแล้วกันช่างมันละนี่หันตีมั้งเบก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 

ตะริบตะคิแล้วม่งก็เล่นกูคนแรกอีกไม่นะเพื่อีีมเขียนรูปกระจกให้กูหน่อยเ้องทันตีนะไว้คนไว้ ไอเนี้ยแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นครึ่งหลอดของจริงหลอดใช่ไมครึ่งหลอดเท่านั้นนี่ได้เลยอ๋เล็กฟาดไม่ต้องยางอันเนี้ย โอ้โหกล่องพยาบาลเบรกแล้วเบรกแล้วเรียบร้อยข้ามไป